เฮ้ยอะไรเนี่ย
FC เจออะไรเขาแล้วครับ นะฮะ FC เจอมูลขนาดใหญ่ ของแท้อีกแล้ว
เฮ้ยเออเว้ยขี้ช้างเว้ยเฮ้ยใช่
เฮ้ย FC เอาไงจะเดินไปดู
มีบ้านคนนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูกัน ไป FC ไปดูกัน
เฮ้ยรัก เรา
ตอนนี้เราเหมือนเจอ น้ำตกนะครับ
ค้นพบใหม่ FC ครับโอ้โห FC ครับ
เฮ้ย FC แต่เหมือนรอยเท้า <laughs> รอยเท้า
ครับ
รอยเท้าใหญ่ๆสัตว์ใหญ่ นี่ FC ตรงนี้มีน้ำตกด้วย
น้ำตก
สวยงามมาก
นี่ขนาดฝนตกแค่แป๊บเดียวนะน่าดูดิ
โอ้ยสวยว่ะเป็นหินชั้นเลย
ก็คือ
ให้ลงไปได้ลงไปได้ลงไปได้
นี่ถึงให้เรียกไง
ลื่นแน่เลย
ครับคือนี่น้ำตกอาก้าครับน้ำตกเอกลักษณ์อินเดียนาครับ
อุ้ยล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าของจริง
เฮ้ย
ให้รู้ว่าของจริง
เดี๋ยว
นี่นะครับ FC นะฮะ
เฮ้ยน้ำตก
เฮ้ยของจริงเลยดูข้างในเป็นซับซ้อนขึ้นไปข้างบนด้วย น้ำตกชื่อไหมอ่ะตั้งชื่อ
น้ำตก
อาก้า
อาก้ากุยบุรี
สวยงามนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน แน่รู้ไหม
เดี๋ยวนะ
FC อ่ะ FC เดี๋ยว FC ล้างหน้าด้วยน้ำตกจะได้รู้ของจริง ลำธาร เอาเลย โอ้ข้างในสวยมาก จะเข้าไปเลย จะไหวเลย โอ้เป็นเชียงชั้นสวยมากเลย
FC ครับนี่ เราคนพบกันอุ้ย แค่ตกแป๊บเดียวนะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้สวยว่ะ
เดี๋ยว
เบาๆเดี๋ยว เดี๋ยวได้ยิน
มีแอบเหมือนที่อาบน้ำ
อุ้ย FC อุ้ยเหมาะเลยวะ FC นะ ดูนะให้ดูรอบๆ FC ครับโอ้สวยงามมาก เป็นโพรงเข้าไปแล้วนะแล้วพอน้ำป่าลงมานะครับเป็นชั้นๆนะครับก็มาขังแล้วไหลไปเรื่อยๆนะครับ
คอยฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่มากินน้ำมาซวยเลย
อะไรลงไปแล้ว ลึกเหรออ๋อไปแอ่งน้ำแอ่งสัตว์ป่าเอ้ยสัตว์ป่ากินน้ำด้วยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นร่องน้ำ
นะ จะเดินไปอีกเหรอ อุ้ยเหมาะอีกชอบ อุ้ย FC มีรอยเท้าสัตว์ด้วย ครับ FC ครับก็มาดู เป็นน้ำตกนะครับก็คือเหมือนจาก น้ำที่ตกจากภูเขานะครับเขามารวมตัวตรงเนี้ย เป็นแอ่งน้ำตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ไหลลงมาเป็นชั้นๆก็สวยไปอีกแบบนะครับทางขึ้น แยกนะครับเขื่อนผู้บอลนะครับเนี่ยสวยงามมากเลย นะครับถึงจะไม่ลึกมากนะครับข้างถนนก็ แต่โขดหินอะไรเขาสวยมากนะครับ นี่ FC อาก้าไปไหนละ ทำเขื่อนอีกแล้ว โอ้ตอนนี้ต้นมาเริ่มเลย ไหลเป็นชั้นๆลงไปเลย
มันกั้นตรงนี้ได้
ระวังระวัง เดี๋ยวร่วงโอ้กิ้งกือป่า ตัวเบอร์เฮิ่งเลย
อะไรนะ
เจออีกแล้ว
อะไรเงี้ย
เนี่ยเอาลองดูจับ ดูใหญ่มาก
อะไรนะ
กิ้งกือป่า
อุ้ยอุ้ยตะขาบแบบนี้อยู่นั้นนะ
โอ้ จับมือ
อร่อยนะครับกินกู